Selected. Photos. Button.
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้รักการเรียนรู้ด้วยตนเองทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาพูดถึงการใช้งานแอปพลิเคชันนะครับ วันนี้จะมาแนะนำในส่วนของแอปพลิเคชันสำหรับการเรียนภาษาอังกฤษด้วยตัวเองนะครับ ก็ <coughs> สวัสดีนะครับ ก็สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับ ที่กำลังรับชมนะครับ ทาง YouTube นะครับเดี๋ยวขออนุญาตดู
Facebook. Button. Facebook copy to clipboard. Facebook copy to clipboard copy to screen curtain on. Facebook page 1 of 2 center of screen curtain off.
โอเคนะครับ ก็สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับ ที่กำลังรับชมในช่อง YouTube ของ <coughs> ช่องนี้ด้วยนะครับ ในวันนี้จะมาพูดถึงแอปพลิเคชันนะครับ ในการที่เราจะต้องการเรียนภาษาอังกฤษนะครับ ด้วยตนเองนะไว้ฝึกภาษาอังกฤษนะครับ ซึ่งแอปพลิเคชันตัวนี้ชื่อว่าแอป English on Air นะครับนะเป็นของซึ่งพอดีมีโอกาสไปเจอมาในช่อง YouTube นะครับ เป็นของครูของทางช่อง YouTube ช่องหนึ่งนะครับ ที่เขามีการสอนภาษาอังกฤษนะครับ ผ่านทางแอปพลิเคชัน แล้วก็ผ่านทางช่อง YouTube นะครับ เป็นของช่องครูหวาน English on Air นะครับ ในการสอนภาษาอังกฤษนะครับ ในการสอน English ภาษาอังกฤษนะครับ ก็ในทีนี้นะครับให้เราไปที่เดี๋ยวจะพาไปดาวน์โหลดก่อนนะครับ ไปที่ App Store ครับ
Selected. Screen recording. But phone. Safari. Phone. Page 2 of 3. Adjustable.
แล้วก็มาที่ นี่นะฮะ
English on Air.
แอปพลิเคชันจะชื่อว่า English on Air นะครับ ให้ทุกท่านไปพิมพ์ค้นหาใน App Store ดังนี้นะครับ
Handwriting. Actions. Active. Handwrite. Characters. Words. Characters.
เดี๋ยวนะฮะ
Cappy. N. G. Golf.
E N G
L. I. S. H. Space. O. N. Space. Cap A. I. R.
นะครับคำว่า English นะครับ แล้วก็ on air นะครับทีนี้ผมจะไปที่ App Store นะครับเราจะไปหา App Store กัน
Phone. Page 1 of Health. Map. Apps. Podcast. App Store.
โอเค ไปที่ App Store นะครับ
Selected. App Store. Tab bar. Tab bar. Arcade. Tab. Search. Tab. 5 of
โอเคนะฮะ
Piano. Button. Discover. Games. Apps. Stories and more. Search field.
นะครับ
Search field is added. G. D. R. E.
เพิ่ม
R. E. E.
E
V. B. N. N.
N
F. Foxtrot. F. F. F.
อะไรนะ
Delete. F. F. Delete. Space. Delete. N. B. N. N. F. G. G. English score. But, N zombie. But, N breaking. But, English on air. Button.
นี่นะฮะ English on Air นะครับ ตัวสะกดก็คือ
Cancel. English on air. Search field.
เดี๋ยวนะฮะ
Words. Characters. E.
E
N.
N
November. G.
G
L.
L
I.
I
S.
S
H.
H
Hotel.
นะครับ English
Space.
แล้วก็เว้นวรรคนะครับ
O. N.
O N
November. Space.
เว้นวรรค
A. I. R.
A I R นะครับ
Romeo.
English on Air นะครับ แล้วก็ปัดขวามา
Cancel. Advertisement. Get. Advertise. 4.5. Artwork. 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 English on air. Education. Button.
นี่นะครับเขาบอกว่า English on Air นะครับหมวดการศึกษาหรือ Education นะครับ
Open. Button.
ซึ่งผมมีการติดตั้งแล้วนะครับ ก็จะมีปุ่ม Open นะครับ มีการดาวน์โหลดและติดตั้งแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะทำการออกมาหน้า
App Store.
Home นะครับ
Maps. App Store. Podcasts. Dot. Phone. Page 1 of 3. Adjust. Page 2 of 3. English on air.
ทีนี้เราก็มาที่เราก็จะมาหาไอคอนของ English on Air นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปผมจะต้องแนะนำว่าเมื่อท่านเข้าไปแล้วนะครับ ท่านจะต้องไปสมัครสมาชิกนะครับ แตะเข้าไปปุ๊บก็จะมีให้เราไปกดตรงปุ่มสมัครสมาชิกนะครับในสำหรับท่านที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิก ก็ใส่เบอร์ใส่ชื่อนามสกุลนะครับ ใส่เบอร์แล้วก็ตั้งรหัสผ่านนะครับ ให้เรียบร้อยแล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ ในขั้นตอนนี้ผมได้มีการสมัครใช้งานไปเรียบร้อยแล้ว ก็เลยไม่สามารถที่จะทำให้ทุกท่านฟังได้นะครับ
Page 2. English on Air.
ทีนี้เมื่อเราแตะเข้ามาใน English on Air นะครับ ผมจะแตะเข้าไป
VIP Speak Like a Pro in 100 Days. English Grammar. 12. English Grammar. Button. Button. Dismiss.
วุฒิชัยศิลปชัย
เมื่อท่านเข้ามานะครับ ท่านก็จะมาอยู่ที่
Dismiss.
วุฒิชัยศิลปชัย
โปรไฟล์ของตัวเองนะครับ มาอยู่ที่โปรไฟล์ของตัวเอง แล้วก็ปัดขวามา
แก้ไขโปรไฟล์
Button. Close. Courses. Image. White text and a logo on a black background. Courses.
นะครับ ทีนี้เราจะมาดูมันจะมีเป็นคอร์สนะครับ
หนังสือของครู
Image.
แล้วก็มีหนังสือ
White text on a black background.
ของครู
ศูนย์ช่วยเหลือ
Image.
ศูนย์ช่วยเหลือ
White text on a
ศูนย์ช่วยเหลือ
Image. White text and a logo against a black background.
ซึ่งแอปพลิเคชัน ซึ่งแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ ก็จะค่อนข้างเข้าถึงกับคนตาบอดเรานะครับ ได้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ บนระบบปฏิบัติการ iOS นะครับ ส่วน Android นี้ยังไม่ได้ลองนะครับ ยังไม่ได้ลองใช้ แต่ว่าในส่วนของ iOS ค่อนข้างเข้าถึงได้ประมาณเกือบ 100%นะครับ ก็ถือว่าเข้าถึงได้ในระดับค่อนข้างดีนะครับ ทีนี้ผมจะมาเลือกที่
ศูนย์ช่วยเหลือ หนังสือของ
Courses. Image. White text and a logo on a black background.
คอร์สนะครับ
Courses.
เราจะมาโฟกัสที่คอร์สนะครับ แล้วก็แตะเข้าไปครับ
Courses. Button.
ทีนี้ไอ้ตรงปุ่ม
Button. Button.
button เนี่ยที่เขาไม่พูดนะครับ ตรงนี้มันเป็นปุ่มย้อนกลับนะครับ ตรงนี้ทางผู้พัฒนาไม่ได้ใส่ตัว label ไว้ให้เรานะครับทีนี้ปัด ขวามา
English grammar. 12 tenses in English.
เทนใน
VIP English grammar. 12 tenses in English.
เทนในภาษาอังกฤษ
ซึ่งเขาจะมีทั้งคอร์สเสียตังค์แล้วก็คอร์สฟรีนะครับ ในที่นี้ผมจะพูดถึงคอร์สที่เป็นคอร์สฟรีนะครับ ที่เป็นให้เรียนฟรีนะครับ ผมจะปัดขวาไป
VIP Speak Like a Pro in 100 Days. Speak like VIP Mini Speaking Court. Writing.
อันนี้ก็คือเป็นคอร์สทั้งหมดนะครับ
Sentence Mastery. Pronunciation.
ไวยากรณ์พื้นฐาน
VIP Basic English.
นี่นะฮะ
Free Basic. Useful English. Free Vocab 2022. VIP Basic Grammar.
นี่นะครับ
VIP Speak English. I.
คอร์สฟรี
Free TOEIC.
คอร์สฟรี พร้อมเรียน
English at Home.
นี่นะครับ ตรงเนี้ยเขาจะมีเป็นคอร์สฟรีพร้อมเรียนนะครับ
Free T.
คอร์สฟรี พร้อมเรียน
English at Home.
Button.
ก็ถ้าเราจะต้องการเข้าไปในข้างในแต่ละรายการเราก็ double tap นะครับ หรือแตะสองครั้งเข้าไปแล้วท่านก็จะไปเจอที่
Button. Button.
button ตรงซ้ายมือสุดเนี่ยนะครับ จะเป็นปุ่มย้อนกลับ
คอร์สฟรี พร้อมเรียน
English at home. Heading. Image. A poster with text and an image.
นี่นะครับ ก็จะเป็นหัวข้อ
English. At home. English at home.
คอร์สฟรีพร้อมเรียนนะครับ ที่บ้านนะครับ
คอร์สเรียนภาษาอังกฤษฟรี คอร์สเรียนภาษาอังกฤษฟรี
17.
บทที่เราจะได้ใช้ประโยคเหล่านี้ได้จริงในชีวิตประจำวัน
ตรงนี้จะเป็นน่าจะเป็นคำอธิบายนะฮะ
English at home. English at home.
คอร์สเรียนภาษาอังกฤษฟรี
เดี๋ยวนะฮะ
คอร์สเรียนภาษาอังกฤษ
English at home.
คอร์สเรียนภาษาอังกฤษฟรี
ตรงนี้เป็นคำอธิบายนะครับ
17.
บทที่เราจะได้ใช้ประโยคเหล่านี้ได้จริงในชีวิตประจำวัน
แล้วให้เราปัดขวามาครับ
English at home.
English เดี๋ยวนะครับ
Words. English. At home.
English at home นะครับ เรียนภาษาอังกฤษที่บ้านนะครับโอเค ทีนี้ให้เรา double tap ครับ
Characters. Screenshot.
โอ เค
English at home.
คอร์สเรียนภาษา คอร์สฟรี พร้อม คอร์ส
English at home.
ทีนี้ปัดขวาครับ
English at home. Introduction. Image. An illustration with English at home. Lesson 1. Image. A screenshot of a video game with text and an image of a person.
เขาจะ มีเป็น
English at home. I Manado. English at home. Lesson 1.
ตรงนี้จะเป็นในส่วนของบทเรียนต่างๆนะครับ หลังจากที่เราแตะ double tap เข้ามาแล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นเหมือนกับทุกๆคอร์สที่ทางแอปมีให้เลยนะครับ ผมจะเลือกสักหนึ่งบทก็แล้วกันนะครับ
English at home. Lesson 2. Image. English at home. Lesson 1. Image. A screenshot of a video game with text and an image of a person.
ลอง เลือกเป็น บทที่ 1 หรือ lesson 1 นะครับ
English at home. I Manado. English at home. Lesson 1.
double tap ครับ
English on air. Button.
ทีนี้ปัดขวาครับ
สวัสดีทุกคนนะคะ
English at home.
ก็ครูหวาน English on Air เองนะจ๊ะ เรียกครูหวานก็ได้ ครูพี่หวานก็ได้ก็คลิปนี้จะเป็นคลิปแรกนะคะ ที่เราจะเริ่มมาเรียนภาษาอังกฤษกันแล้วเนาะทีนี้นะคะ เดี๋ยวครูจะต้องขออนุญาตดูในโทรศัพท์มือถือครูไปด้วย เพราะว่ามันมีหลายคำหลายประโยคมากเลยครูจำไม่ได้ ก็ในขณะที่กำลังฝึกไปเนี่ยครูก็จะให้เนี่ยคอยดูปากครูไปด้วยว่าเวลาครูออกเสียงนะคะ
Button.
ครูออกเสียง
Button.
ก็เดี๋ยวขออนุญาตกดกลับออกมาก่อนนะครับ ในกรณีที่ว่าถ้าท่านแตะเข้าไปปุ๊บใน lesson 1 lesson 2 บทต่างๆ ก็จะมีเสียงของจะเป็นวิดีโอที่ทางแอปเขาก็จะสอนนะครับ เช่นผมจะเลือกที่
คอร์สฟรี คอร์สเรียน
English at home. English at home. English at home. Lesson 1. English at home. Introduction. Image.
ผมจะเลือกตรงนี้ นะฮะ
English at home. Lesson 1. Image.
ล
A screenshot of a video game with text and an image of a person.
อง double tap ไปที่
English at home. English at home. Lesson 2. Image.
lesson 2 แล้วกันนะฮะ
A video game screenshot of a character.
แล้วก็รอสักพักครับ
Button.
และในบทที่ 2 นะคะ เราก็จะมาเรียนกันต่อในเรื่องของเขาเรียกว่าเป็น ice breaking เนาะนักเรียน So when you see someone and you want to talk to them, sometimes it can be like dead air. คำว่า dead air อากาศที่ตายแล้วคืออะไรคำว่า dead air นะคะ มันหมายถึงเวลาเราคุยกันไปอยู่ดีๆปุ๊บเราก็ไม่มีเรื่องคุย ฝรั่งคนนั้นเขาก็ไม่มีเรื่องคุย ซึ่งการมี dead air เนี่ยมันอาจจะทำให้เหมือนมันจะมีช่วงหนึ่งค่ะที่แบบทุกคนเงียบหมดเลย ซึ่งช่วงนั้นเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่อึดอัด
นะครับผมก็จะกดปัดซ้ายกลับมาหาคำว่า
Button.
button เพื่อที่จะได้กดกลับออกมานะครับ ซึ่งนะครับในส่วนของ <coughs> แอปพลิเคชันตัวนี้นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับแอปพลิเคชันเรียนภาษาอังกฤษด้วยตัวเองนะครับแอปพลิเคชันของครูหวาน English on Air นะครับของเขาเป็นแอปของคนไทยนะครับพัฒนาโดยคนไทยนะครับ เป็นแอปเรียนภาษาอังกฤษนะครับ
คอร์สฟรี พร้อมเรียน
ผมก็จะ
English at home.
มานะครับ ก็เป็นประมาณนี้
Home. Weather. Widget. Stack.
นะครับสำหรับการเรียนภาษาอังกฤษด้วยแอป English on Air ครับ ไว้พบกันในบทถัดไปครับ
7. Screen recording in progress. Control center. Selected. Screen recording. Open controls. Microphone. Microphone. Stop recording. Button.